เอาละครับ ก็มาอยู่กับผม มิสเตอร์ ยังไม่มีชื่อ แต่เราจะไปทำการทดลองกันครับ เห็นด้านหลังไหม นี่ก็คือผู้คนที่ผมจะทดลองในวันนี้ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย ก็จะเป็นแบบว่า มีคุณผู้หญิงคนนี้กับคุณผู้ชายอยู่ตรงนี้นะฮะ เขาทำอะไรกันคุณรู้ไหม เขากำลังแย่งของเล่นกันไง เห็นใช่ไหมล่ะ <laughs> เขาแย่งของเล่นกันอะ โคตรปัญญาอ่อนเลย แต่ก็นะ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ คือการหยุดยั้งการแย่งของเล่นของพวกเขา นั่นคือการแก้ปัญหาของสังคม เอาล่ะ เราจะมาลองทำกันเลย ไอ้สัส ไอ้โจรเนี่ย เฮ้ย ไม่โดนวะ โดนดิวะ เอาละ เราแย่งมาได้แล้ว ปุ๊บ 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 โอเค ได้ของเล่น ได้ของเล่นมาแล้ว นะ นะ เดี๋ยวนะ เราได้ของเล่นมา และนี่คือของเล่น เห็นไหม ของเล่นชนิดนี้ โยนมาทิ้งไป เอาล่ะ ส่วนผู้หญิง คุณผู้หญิง เขาก็น่าจะไม่โกรธแล้วนะ แค่เฉพาะในตอนนี้เท่านั้น ก็นะ